เดี๋ยว ทางนู้นปลดล็อกหน่อยครับ ปลดล็อกหน่อย
กาญจนบุรี ระทึกกลางดึก เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ สนธิกำลังออกลาดตระเวน หลังได้รับแจ้งเบาะแสขบวนการลักลอบขนแรงงานเถื่อนเข้าพื้นที่ เวลา 4 ทุ่มเศษของวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่พบรถต้องสงสัยจอดซุ่มอยู่ถึง 4 คัน บริเวณลานจอดรถวัดบ้านอู่ล่อง ตำบลท่าขนุน ขณะกำลังจะเข้าตรวจสอบ รถกระบะ 4 ประตูคันหนึ่งกลับเร่งเครื่องพุ่งสวนออกมาหวิดชนเจ้าหน้าที่ก่อนขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางความมืดมิด คนขับอีก 3 คันรีบกระโดดขึ้นรถหลบหนี 2 ราย และอาศัยความมืดวิ่งหนีเข้าป่าอีก 1 ราย แม้เจ้าหน้าที่พยายามไล่ติดตาม แต่ไม่ทันการ ที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตรวจพบแรงงานต่างด้าวถูกอัดแน่นอยู่ในรถยนต์ 3 คัน รวมทั้งหมด 53 คน ในจำนวนนี้มีเด็กเล็กเพียง 2 ขวบ ถูกพ่อแม่พาหนีเข้ามาด้วย จากการสอบสวนแรงงานทั้งหมดไม่มีเอกสารอนุญาต บางรายสื่อสารภาษาไทยได้ เล่าให้ฟังว่าเดินทางจากหลายเมืองในเมียนมามารวมตัวกันที่พญาตองซู ก่อนถูกนายหน้าพาลัดเลาะเข้าชายแดนไทย ผ่านอำเภอสังขละบุรี แล้วขึ้นรถเพื่อส่งต่อไปจังหวัดชั้นใน โดยแต่ละคนต้องจ่ายค่านายหน้าสูงถึง 15,000 ถึง 20,000 บาท สุดท้ายเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแรงงานทั้งหมด ส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมตรวจยึดรถทั้ง 3 คันไว้เป็นของกลาง และเร่งติดตามผู้ครอบครองรถมาสอบสวนต่อไป นี่คืออีกหนึ่งภาพสะท้อนการลักลอบขนแรงงานเถื่อนที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ชายแดนกาญจนบุรี เพื่อไม่พลาดข่าวสารท้องถิ่นที่น่าสนใจ กรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม มาตุภูมินิวออนไลน์สถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ
ไหน
อันนี้กี่คันนี่อีกกี่คน
อันนี้นี่นะเดี๋ยว
โอเค
นี่หน้ารถนะครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องหนีนะ ทะเบียนรถนี่ไอ้คันนี้ที่ใช้เป็นสเกลประจำ
เหรอ
นะบ้าง นะบ้าง เดี๋ยวมานี่ก่อนแถวนี้
ฮะเอาลงเลยเหรอ
ไม่ ให้มันแน่นเกินไง
เอามันแน่น
ก่อนให้มันพักก่อน
เอ้ยนั่งนี่มานั่งกองกันนั่งตรงนี้ข้างล่างเนี่ย นั่งลง เยอะตรงนี้เลย นั่ง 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 นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน อย่าเพิ่งรวมกันนะทุกคันอะ ทุกคันอย่าเพิ่งรวมกัน
จังหวะกระชากยอมกระโดดหน้าผาตรงวัด
ฮะ
ลงไปเลย ก็เลย
เดี๋ยวนะ
วัดอู่ล่องครับแม่
อ่ะเอาเดี๋ยวเอาคันนู้นลงอีกคันนี้ยังลงไม่หมดเลยเอาคันนี้ลงให้หมดก่อน คันนี้
นั่งได้นั่งไปก่อนนั่งได้นั่งไปก่อน
โอเครู้เรื่อง
มาเยอะมาเยอะค่อยลง
โอเค โอเคโอเค
แน่นไหมแน่นไหม
อันนี้เรื่องไอ้นี้ไม่เป็นไร
แน่นลงมา
ฮะ
มันถ้าแน่นลงมานั่งก่อน
ได้นั่งตรงนี้มาอย่าไปรวมกัน
นั่ง
นั่งข้างรถเรานี่แหละโอเคนั่งนี่แหละ
ใช่
นั่งลงนั่งลง
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เอาตัวนี้ขึ้นลง
นั่งข้างเดียวกันเนี่ยนั่งเนี่ย
ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวงั้นผมรายงานยอดครับนายครับแล้ว เดี๋ยวพอได้ยอดสรุปยังไงรายงานนายแล้วผมจะ